รายการบอสแดซู1979574อีกแล้ว ไม่ใช่ชื่อตามหมายคำนะครับ บอสแดซู9574นะครับ และก็อยู่ในตัวละครซอมบี้เมสครับงั้นเราก็จะมาเอาชีวิตรอดกัน โดยการไม่มีเวลาเล่นนอกโลก อ้อ เกิดมาช่างในพื้นที่ที่ดีนัก ซึ่ง เราจะไม่ไปไหนไกล เผื่อเราจะมีแขกรับเชิญเข้ามาเล่นบ้าง ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอ้ย โทษที ผมขอถ่ายคลิปแป๊บนึง อ้าวกลับมา พอดีเมื่อกี้นี้ มันเกิดอาการบักนิดหน่อยครับ นี่ก็ไปแก้ไขมาแล้ว แต่มันก็ยังบักอยู่ไม่รู้ทำไม แต่ช่างเถอะเรามาตัดไม้กันต่อ นี่คือ รายการที่2ของผมนะครับ รายการเกมเมอร์ชาแนลของผมโดนล้มล้าง โดย รัฐบาลโลก ในเรื่องวันพีซ วันพีซเข้าฝันนะครับ ก็เลยต้องได้หลบ วันพีซเข้าฝัน ไม้12บล็อกคง ใช้เยอะนะ หรือไม่ก็นิดเดียว สำหรับผมแล้ว เล่นคนเดียวดีกว่า เอ้ย เดินตามพระอาทิตย์ไปเลย เก็บไว้ทำโกเลมสักหน่อย เก็บไว้ทำโกเลมสักหน่อย โดของให้หมดเลย โด โด โดอีกที แก เราต้องเตรียมเสบียงด้วย ซึ่ง เราต้องมีแกะ เอาเนื้อแกะมา มีอาหารมาครองชีวิต พอดีว่าผมไปอัปเดตภาคใหม่มา0.5บิว1ซึ่งเป็นบิวแกะ หาแกะตัวเดียวก็ใช้ได้ ออกเดินทางกันเถอะ ข้าเจ้าบอกว่าถ้าเกิดตาม พระอาทิตย์ไปแล้วจะเจอ หมู่บ้าน N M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  P C ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจ แต่ว่า แกะคืออันดับหนึ่งเพราะมันมีเนื้อให้เราแดก คลิปนี้เราจะไม่เน้นการหยาบมาก ถ้ามีก็นิดหน่อยครับ ทางนู้นโอเค เฮ้ย จริงๆด้วย จริงๆด้วยครับ พี่ม้วน NPC อยู่จริงๆด้วย โอ้โห มันจะแหลมอะไรปานนี้ เดินตามพระอาทิตย์เราจะเจอ อนุรักษ์สักหน่อย แต่เราไม่รับต้อนรับสัตว์ ซึ่ง เราไม่เลี้ยงแกะ ซึ่ง เราจะอาศัย NPC อยู่ โดยการ เลือกบ้านที่เราจะอยู่ นี่เป็นบ้านสาลิน ฉันขอร่วมวงด้วยสิ นายแจมอะไรเหรอฉันเป็นซอมบี้นะ ทำไมฉันเป็นซอมบี้ละ ผมเป็นซอมบี้แล้วไม่ใครเห็นกลัวหรอ งั้นเราเลือก บ้านหลังไหนดี บ้านหลังนี้เป็นไง สบายดีบอก คงไม่ดี ฮึบ ขึ้นไม่ได้ พึบ เดี๋ยวเราจะทำโกเลมเฝ้าบ้านอยู่เนี่ย เหมาะกัน โอเค ตั้งถิ่นฐาน เข้ามาตั้งถิ่นฐาน อันดับแรกทำเตียง ปึ๊บ อันดับสองวางกล่อง อันดับสามมีขวานมีที่ขุด อันดับที่สี่ ทำ ดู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  เรามีไม้สตีฟ อยู่29แท่ง ซึ่งไม้เราหมดแล้วโอ้พระเจ้า เดเนียลกำลังจะหมดไป ไม่นะฉันเต็มแล้ว โอ้พระเจ้าทำยังไงเนี่ยเราไม่รู้ การตัดไม้ของเราเต็มซะแล้วเหรอ การออกทางนี้คงไม่ดี เพราะฉะนั้น โดดข้ามหลังคาก็ไม่ได้ เริ่มทำการตัดไม้ และเราต้องมีด้วยที่สำคัญ คลิปนี้ขอแจ้งเตือนไว้ก่อนว่าจะมีกี่คลิป จำนวน100คลิป ซึ่งเซิร์ฟถ้ำอีกประมาณ80ล้านคลิป ถึงจะถึง เฮ้ยมีแค่100คลิปแล้วมันอยากถึง80ล้านได้ไงเนี่ย เฮ้ยน้องห้อง ตอนคืนเราต้องตามล่า เฮ้ยวิ่งไม่ได้แล้ว กินเนื้อเขียบรรเทาชีวิต แต่ขอแต่คลิปแป๊บนึงนะครับ กลับมาแล้วครับ กลับมากันอีกครั้ง พอดีว่าเมื่อกี้นี้เดินออกไปสำรวจทางนั้นนู้น แล้วก็ไปเจอวัวมา งั้นเราต้องไปทำอิฐละ อิฐก็เหนือพวก โอ้โหอิฐอยู่ข้างบ้านเลย งั้น ขุดเลย อย่าช้าๆรีบลงมือ ดูอิฐแถวๆนี้ แล้วหลังจากนั้น หวังว่า เราคง ต้องอยู่ ตกใจหมดนึกว่า creeper หินสีเขียวมาได้แหละบ้าน เราต้องอยู่ หมู่บ้านนี้ไปพักใหญ่เลย อู้แร่ แก แถวนี้อุดมสมบูรณ์นะ ไม่พอมีไม้ขี่บ้างเลย สิงเป็ดเฮ้ย งั้นผมต้องขอถอนคำพูดไปคำหนึ่งนะครับที่บอกว่าจะไม่มีการเล่นนอกรอบ ต้องมีการหน่อยแล้วเพราะว่า มันเรามันเล็กอ่ะ ต้องไปตัดไม้ อะไรอีก คลิปนี้สั้นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าทุกคลิปผมอยากแค่10 นาทีผมก็จะเลิกแล้ว คุณแรกเสร็จแล้วต้องบ๊ายบายกันซะแล้ว ไม่ได้ให้ดูคืนแรกเลยไม่ เอาเป็นว่าผ่านคืนแรกไปค่อย เอาเป็นว่าเลิกคลิปก็แล้วกันนะ ขุดไม้สักหน่อย ขุดไม้สั้นให้มันแร่ ซึ่งในคลิปหน้าเราอาจจะกลับมาในบ้านหลังใหญ่ก็เป็นได้ เพราะเราจะต้องตามหาไม้ เพื่อตามหาไม้ แล้วก็ต้องขุดแร่บรรเทาชีวิต 56 57 58 59 1 นาที See you again.